มันคนที่มีความอดทนเนี่ยนะจึง มองเห็นทุกอย่างตามสภาพที่เป็นจริงเพราะไม่ถือโอกาสล่วงเลยที่จะเจริญกุศลเขาบอกว่าทุกอย่างเนี่ยอธิบายได้เสมอว่าต้องทำกุศล ถ้าไม่ทำกุศลแล้วเมื่อไหร่จะได้ทำ นะอย่างปกติเนี่ยโดยทั่วๆไปเนี่ยนะคนพาลทั้งหลายคนเขลาทั้งหลายเมื่อเจออุปสรรคขัดข้องเจออกุศลวิบากก็บอกอธิบายว่าเพราะมัวแต่อกุศลวิบากเลยไม่ได้เจริญกุศล พอไปเจอกุศลวิบากมัวแต่รับสิ่งดีๆก็เลยลืมเจริญกุศลอีก เนี่ยเพราะแสดงว่าตั้งอัตตะสัมมาปณิธิไว้ไม่ดี นะคนที่ตั้งอัตตะสัมมาปณิธิไว้ดีก็บอกว่านี่นะขณะเราทำกุศลอย่างนี้อยู่อกุศลวิบากยัง ให้ผล ถ้าไปเจอกุศลวิบากอีกนี่นะเพราะผลแห่งบุญเก่าถ้าเราไม่เจริญไว้แล้วเราจะได้ประสบอย่างนี้อีกต่อไปไหมก็ต้องรีบเจริญนี่นะขนาดผลของทานศีลยังมีความสุขขนาดนี้ถ้าผลแห่งมรรคผลน่ะจะดีขนาดไหนเป็นต้นก็ขวนขวายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปจะด้วยเหตุผลใดอธิบายว่ามุ่งเจริญกุศลอย่างเดียวเนี่ยนะ ส่วนต่อไป สัจจะบารมีนั้นมีการพูดไม่ผิดเป็นลักษณะเนี่ยนะพูดไม่ผิดไม่พลาด มีการประกาศตามความเป็นจริงนะพูดตามความเป็นจริงนะคนที่พูดจริงเนี่ยนะองค์ประกอบของคำสัตย์คำจริงเนี่ยมีอะไรบ้างพูดถูกการพูดถูกเวลาพูดถูกบุคคลพูดถูกสถานที่ พูดด้วยเรียกว่าโดยกาละอันสมควรรู้เวลารู้ความเหมาะสมคำพูดอันนั้นแหละที่เรียกว่าเป็นคำพูดที่เป็นเรียกว่าวาจาสุภาษิตวาจาสุภาษิตต้องมีองค์นะ ต้องไม่เท็จต้องไม่หยาบต้องจริงต้องประสานประโยชน์แล้วต้องมีประโยชน์แล้วรู้กาละเนี่ยนะเป็นกาละวาทีบุคคล รู้เวลาว่าจะพูดเมื่อไหร่ คือบางคนเนี่ยนะที่มันไม่ค่อยได้ประโยชน์มากๆก็คือพูดจริงพูดถูกแต่พูดผิดเวลา นะพูดผิดเวลาพูดผิดสถานการณ์หรือพูดผิดคนไปเรียกว่าของมีราคาเนี่ยนะ งั้นที่ในชาดกเล่าว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยตอนเป็นพระโพธิสัตว์เทศให้พระราชาฟังเนี่ยโอ้โหพระราชาเลื่อมใสมั่งยกบ้านสวยให้เป็นตำบลเลย บอกไม่รับอ่ะเสร็จแล้วก็ไปเทศให้คนพายเรือฟังถูกตบซะฟันร่วงหมดเลย นั่นแหละเพราะเรียกว่าพูดเนี่ยจะต้องพูดให้ถูกคนเหมือนกันนะของมีราคาเป็นต้นเนี่ยนะก็เหมือนกับว่าโอ้โหเพชรนี่สวยมากบอกลิงช่วยดูหน่อยสิมันสวยแค่ไหน บอกก็ลิงบอกไม่รู้จักก็คืออะไรงั้นกล้วยลูกหนึ่งมีราคากว่าเยอะเนี่ยนะ เหมือนกันใช่ไหมไปเจอทองคำเนี่ยบอกโอ้ไก่บอกว่าข้าวเปลือกดีกว่าเอาข้าวเปลือกมาเรียงนะไก่จะเลือกเอาอะไร มันก็ต้องดูว่าอะไรเป็นอะไรเหมือนกันฉะนั้นคำพูดที่จริงเนี่ยจะต้องมีกาละแล้วก็ต้องพูดให้ถูกการผูกบุคคลพูดถูกเวลาแล้วก็พูดถูกชุมชนเป็นต้น ต่อไป มีความชื่นใจเป็นอาการที่ปรากฏคนที่พูดจริงและพูดแล้วมีความสุขบางคนพูดจริงแบบพูดด้วยความโกรธเนี่ยนะแสดงว่าไม่ได้ชื่นใจอะไรเพราะตรงนี้บอกว่าชื่นใจเป็นอาการที่ปรากฏของคนที่มีคำสัตย์คำจริง แล้วก็สุดท้ายมีอะไรเป็นเหตุใกล้ มีโสรจะมีความสงบเสงี่ยมเป็นเหตุใกล้เนี่ยนะมีโสรจะเป็นเหตุใกล้ ส่วนอธิฐานบารมี อธิฐานบารมีนั้นมีความตั้งใจในโพธิสมภารเป็นลักษณะ เรียกว่ามุ่งเอาอย่างเดียวเท่านั้นนะมุ่งอะไร มุ่งการตรัสรู้เป็นหลักนะมุ่งโพธิสมภารมุ่งธรรมที่อุปการะต่อการบรรลุเป็นประมาณ คือท่านมองเห็นว่าสภาพจิตตอนที่เป็นพระโพธิสัตว์กับสภาพจิตที่เป็นพระพุทธเจ้านี่ต่างกันไหม ต่างกันแล้วทำยังไงที่จะ ยกระดับยกภาวะคุณภาพจิตจนได้เป็นพระพุทธเจ้าลักษณะนั้นเรียกว่าอธิฐานบารมีตั้งใจในโพธิสมภารตั้งใจในองค์ที่จะทำให้ตรัสรู้ตั้งใจให้เพิ่มพูนคุณธรรมที่จะให้ตรัสรู้คุณธรรมเหล่านี้คู่ควรแก่การตรัสรู้หรือยังคู่ควรแก่การตรัสรู้หรือยังคู่ควรแต่การตรัสรู้หรือยังบำรุงบำเรอโพธิญาณดุจตัวเองเป็นทาส พระโพธิสัตว์ถ้าจะแปลอีกในหนึ่งว่าทาสแห่งโพธิญาณก็ได้ ข้าทาสเรียกว่ารับใช้เอาใจทุกอย่างเพื่อให้ได้โพธิญาณเนี่ยนะรับใช้ทนทุกอย่างเพื่อโพธิญาณกว่าจะได้โพธิญาณเนี่ยนะ มันตั้งใจว่าต้องเพื่อโพธิญาณทำเพื่อโพธิญาณเท่านั้น นะ มีการครอบงำสิ่งอันเป็นปฏิปักษ์ต่อโพธิสมภารเป็นกิจอะไรที่ขวางต่อการเจริญเพื่อโพธิญาณนะท่านตัดออกหมดเลย ครอบงำกำจัดตัดออกไปหมดเลยไม่ถือว่าอยู่ในสิ่งที่ท่านสนใจเนี่ยนะสามารถครอบงำกำจัดเรียกไม่มีอะไรที่มาขวางในการเจริญกุศลธรรมของท่านท่านอธิษฐานไว้เลยว่าไม่มีอะไรขวางต่อ การเจริญโพธิสมภารของท่าน แล้วก็มีความไม่หวั่นไหวในการครอบงำสิ่งที่เป็นปฏิปักษ์เป็นอาการปรากฏก็บอกว่าท่านไม่หวั่นไหวเลย อย่างเช่นใน ชาดกหลายๆเรื่องที่เราเคยฟังมาแล้วใช่ไหมเราใจของเราไม่หวั่นไหวเลยที่จะให้ตาเป็นทานใจของเราไม่หวั่นไหวเลยที่จะอะไรให้ เป็นทานเนี่ยนะไม่มีความหวั่นไหวแม้แต่นิดเดียว เพราะอะไรเพราะ นั่นแหละเป็นลักษณะที่ปรากฏของผู้ที่มีอธิฐานบารมีแล้วก็มีโพธิสมภารเป็นเหตุใกล้บอกทุกอย่างเพื่อโพธิสมภารทุกอย่างเพื่อโพธิสมภารมันอธิฐานบารมีนี่ไม่ใช่ปักดิ่งลึกลงโน่นอ่ะบาดาลไม่ใช่นะหมายความว่ามีแต่ว่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มปริมาณมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนคู่ควรแก่ตรัสรู้พระอธิษฐานเนี่ยเป็นการตั้งใจเพื่อให้คุณธรรมเหล่านั้นเนี่ยงอกเงยเจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป ต่อไปเมตตาเมตตาก็คือ มีความเป็นไปแห่งอาการเป็นประโยชน์เป็นลักษณะ หรืออีกแปลอีกในหนึ่งก็คือการนำประโยชน์เข้าไปนี่เป็นลักษณะของเมตตาเรียกว่ามุ่งประโยชน์ต่อสัตว์ทั้งหลายเป็นลักษณะว่าหมายความว่า จะช่วยอะไรคนอื่นได้บ้างนะคิดง่ายๆไงว่าจะช่วยคนอื่นอะไรได้บ้างช่วยอะไรเขาได้บ้างลักษณะที่เข้าไปช่วยเข้าไปเพิ่มพูนความสุขเพิ่มพูนประโยชน์ให้แก่คนเหล่าใดอย่างไรนั่นเป็นลักษณะของเมตตาเรียกว่าหาทางที่จะช่วยคนอื่นนะคนนี้เราต้องช่วยเรื่องนี้คนนี้ต้องช่วยเพิ่มพูนเรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องนั้นมีแต่การน้อมไปเพื่อประโยชน์และความสุขมีแต่การเข้าไปเพิ่มให้แก่เขาทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยนะ นั่นแหละเป็นลักษณะของเมตตา แล้วก็มีการนำประโยชน์เข้าไปให้เป็นกิจไม่ใช่คิดแต่ใจอย่างนั้นนะเพราะเมตตานี่เมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมเมตตากายกรรมทั้งต่อหน้าและลับหลังเมตตาวจีกรรมทั้งต่อหน้าและลับหลังเมตตามโนกรรมทั้งต่อหน้าและลับหลังคือมีความแต่มีแต่ความคิดว่านำประโยชน์เข้าไปให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายได้อย่างไรเนี่ยนะ หรือมีการกำจัด ความอาฆาตเป็นอาการปรากฏเนี่ยนะกำจัดความโกรธเนี่ยนะคือคิดจนไม่โกรธอ่ะจะด้วยเหตุผลใดก็ตามเนี่ยนะคิดจนไม่โกรธ ทั้งที่โกรธมีเหตุให้สมควรโกรธแต่คิดจนไม่โกรธเนี่ยนะมีคิดจนไม่โกรธ มีความสุภาพเป็นอาการที่ปรากฏคนที่มีเมตตานี่มีความสุภาพเนี่ยนะมีความสุภาพเรียกว่ามีความงดงามนะสุภาพก็คือความงดงามเป็นอาการปรากฏนะคนที่ไม่สุภาพทางกายวาจาเป็นยังไงนั่นแหละในตรงกันข้ามก็คือมีความสุภาพทางกายและทาง วาจานะลักษณะของคนมีเมตตากับคนไม่มีเมตตาก็ คงแยกเป็นนะคงแยกเป็นนะ นี่ต่อไป มีปิยมนาปะสัตว์เป็นเหตุใกล้มองทุกคนเป็นลูกรักหมดเลยนะบอกว่าพระภิกษุรูปหนึ่งที่เป็นพระอรหันต์เนี่ยนะท่านสอนให้ภิกษุรูปอื่นเจริญเมตตาบอกว่าผู้ที่จะอยู่ในป่าช้าเพิ่งเห็นสรรพสัตว์ทั้งหลายเหมือนบุตรน้อยของตน เนี่ยนะถ้าคิดอย่างนี้มองเห็นผีเหมือนลูกคนที่รักของเราเนี่ยนะ ดีใจไหมอ้าวมีเมตตาเขาต้องมีเมตตาแม้กระทั่งต่อเทวดาและมนุษย์สรรพสัตว์ทั้งหลายเหมือนบุตรสุดที่รักคนเดียว เห็นเขาเหมือนกับแก้วตาดวงใจของเราอะนะมันถามว่ารังเกียจที่จะเห็นไหมถ้ามีเมตตาก็บอกไม่รังเกียจที่จะเห็นเนี่ยลักษณะนั้นของเมตตาแต่อย่าลืมเรื่องปัญญาเข้าไปด้วยกันแล้วกัน เดี๋ยวเอาไปเอามาอ้าวหมดบุญไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยนะโลภะเอาไปตั้งเรียบไปหมดเลยนะกลายเป็นโง่เขลาไปเลยก็ไม่ใช่นะคนที่มีเมตตาจริงๆเนี่ยคือมีปัญญามากจึงจะ บริหารเมตตาได้อย่างสม่ำเสมอเพราะลักษณะของเมตตาเนี่ยนะ เห็นสัตว์เป็นที่น่าพอใจเนี่ยนะเห็นสัตว์โดยความเป็นบุคคลที่น่าพอใจคำว่าบุคคลที่น่าพอใจหมายความว่าพระพุทธเจ้านี่มีเมตตาต่อสรรพสัตว์หาประมาณไม่ได้ใช่ไหม ใช่ พระพุทธเจ้าเทศแล้วคนได้รับประโยชน์ใช่ไหม ทำไมพระองค์ไม่เทศทั้งวันทั้งคืนนะ คือพระองค์ไม่ได้มีเมตตาอย่างเดียวพระองค์มีปัญญาด้วยบางคนนี่มีเมตตาโอ้ขยันมากแต่ไม่รู้ว่า อยากให้คนอื่นได้รับประโยชน์พูดมากอยากให้เขาได้จริงๆกลายเป็นบ่นไปเลยคราวนี้เขาอยากได้เพิ่มไหม ไม่แน่เพราะคำว่ามีเมตตาเนี่ยนะเห็นบุคคลที่น่าพอใจเนี่ยนะอย่างสมมติว่าอย่างเราจะช่วยคนที่เราพอใจเนี่ยจะต้องรู้กาละรู้เวลารู้องค์ประกอบอย่าลืมว่าบารมีทุกข้อต้องมีปัญญาประกอบเสมอมีปัญญาประกอบกับทุกข้อเนี่ยนะบอกที่คุณมีเมตตาเป็นสิ่งที่ดีมากแต่ถ้ามีปัญญาด้วยนะดีที่สุด ถ้ามีเมตตาแต่ขาดปัญญา เดือดร้อนนะเนี่ยนะบางคนเนี่ยบอกว่าไปช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยนะไปมีเมตตาต่อบางคนก็เลยไปเมตตา ก็เลยถูกหลอกเลยก็ว่างั้น เนี่ยเพราะเขามีเมตตาแท้ๆก็เลยถูกโกงว่างั้นเพราะเมตตาจริงๆอ่ะไม่ใช่เมตตานั่นนะเพราะความโง่ก็เลยถูกโกงเพราะความโง่ก็เลยถูกหลอกเพราะความโง่เลยเดือดร้อนและอ้างเมตตาบอกโอ้ยทำเรียกว่าเพราะความโง่แท้ๆเลยอ้างคุณธรรมว่าตัวเองเสียหายจริงๆไม่ใช่เพราะนั้นคนที่มีเมตตาที่จะรักษาได้ตลอดฝั่งก็ต้องเป็นคนที่มีปัญญารู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรเพราะคนที่มีเมตตาเนี่ยนะ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น แต่มีปัญญาทำให้ไม่เบียดเบียนตนนั้นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นทำเพื่อผู้อื่นแต่ถ้าเบียดเบียนตนแน่หรือว่ามีเมตตาจริงเดี๋ยววันหลังมานั่งรำพึงรำพันนั่งบ่นนั่งเพ้ออยู่นั่นแหละขาดเมตตาหรือโง่เขลามันจะต้องศึกษาเมตตาให้ดีๆไม่งั้นกลายเป็นเจริญความโง่เนี่ยนะบอกโอ้เนี่ยนะฉันช่วยเหลือคนอื่นจนหมดตัวเลยบอกเขามีเมตตาต่อมหาโจรนะเอามหาโจรมาเลี้ยงเต็มไปหมดเมตตาต่องูเห่างูเห่ามาเลี้ยงเต็มบ้านไปหมดเลยดีไหม มีเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายเป็นญาติของเราหมดก็เลยเปิดบ้านเปิดเอาแก้วแหวนเงินทองมาวางกองไว้ทั่วไปหมดเลยนะอ้าวมีเมตตาไงใครอยากได้ก็เอาไปใช้อย่างเงี้ยนะ ศึกษาให้ดีนะไม่ใช่ว่าเมตตาคือความโง่เขลานะอธิบายไปอธิบายมากลายเป็นความโง่เขลาเพราะถ้าโง่เขลาเมื่อไหร่บอกว่าถ้าผลของเมตตาที่มีปัญญาประกอบเนี่ยนะ ได้รับประโยชน์และความสุขตลอดไป และยั่งยืน มีความสุขอย่างยืดยาวและยั่งยืนแต่คนที่เมตตาที่ไม่มีปัญญาประกอบ ไม่ยั่งยืนก็บอกเพราะเมตตา จน บางคนก็บอกเมตตาเกินประมาณจะก่อความรำคาญไม่สิ้นสุดจริงๆอันนั้นไม่ใช่เมตตา อันนั้นคือความโง่เขลาเกินประมาณเนี่ยนะก็รำคาญตลอดไปว่างั้นถ้าให้ถูกเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเมตตาจะไม่เคยสร้างความเสียหายให้แก่ผู้ใดมีแต่ว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลกเนี่ยนะเมตตาธรรมมีแต่ค้ำจุนโลกแต่ถ้าเมตตาที่ขาดปัญญาเมื่อใดเสียหายเพราะฉะนั้นคนที่มีเมตตามากอยู่แล้วก็ดีคือควร เพิ่มปัญญาคนที่มีปัญญาอยู่แล้วก็ดีควรจะเพิ่มเมตตาถ้ามีทั้งปัญญาและมีทั้งเมตตาก็กลายเป็นผู้ที่มีวิชาและจรณะเนี่ยมีวิชาและจรณะ ต่อไปอุเบกขา อุเบกขานั้นมีความเป็นไปโดยอาการเป็นกลางเป็นลักษณะ เรียกว่าวางใจได้เสมอในสิ่งที่น่าปรารถนาและไม่น่าปรารถนาวางใจว่าทำใจไว้ว่าไม่ต่างกัน เนี่ยนะไม่ต่างกัน แล้วก็มีความเสมอกันเป็นรสะ มีความเสมอกันหมายความว่าเสมอกันในอะไร ในโลกธรรมทั้งฝ่ายดีและฝ่ายร้ายเสมอกันทั้งสุขและทุกข์เสมอกันในนินทาและสรรเสริญ เสมอกันในลาภและความเสื่อมลาภเห็นว่าไม่ต่างกัน นั่นแหละเรียกว่าเป็นผู้มีอุเบกขาพันกิจของอุเบกขาก็คือเห็นความเสมอกันในโลกธรรมทั้งหลายว่าโลกมันก็เป็นอย่างนี้แหละเนี่ยนะเดี๋ยวฝนก็ตกเย็นเดี๋ยวก็แดดออกร้อนเนี่ยนะเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็เย็นมันก็เป็นปกติของโลกเนี่ยนะมันความสุขความทุกข์ก็เป็นปกติของโลกไม่มีอะไรพิเศษอะไรหรอกก็เรียกวางใจเป็นกลางได้เจอคนเลวกับคนชั่วนี่ก็ บอกว่าก็อย่างนี้แหละก็มีคนดีมีคนเลว แต่อย่าลืมนะว่าเดี๋ยวก็แยกคนดีแยกคนชั่วไม่เป็นเห็นทุกคนเสมอกันไปหมดอันนั้นก็ตาถั่วอีกแน่นอนนะเพราะในคำว่าเสมอกันในที่นี้นี่หมายความว่าในความที่ เห็นความเป็นธรรมะต่างๆไม่มีความต่างกันว่านี่แหละเป็นธรรมประจำโลกทั้งสุขและทุกข์เป็นต้น มีการสงบความเครียดแค้นและความเสื่อมเป็นอาการปรากฏก็คือคนที่มีอุเบกขาจริงๆเนี่ยนะก็คือคนที่ปล่อยวาง หมายความว่าไม่เก็บเอา ความเครียดความเดือดร้อนความหงุดหงิดความรำคาญมาใส่ใจเลยนะไม่เก็บความลำบากใจมาคิดเลยด้วยซ้ำไป แล้วก็มีกรรมสกตาเป็นเหตุใกล้ มีการพิจารณาอยู่เสมอว่าสัตว์ทั้งหลายเขาก็มาด้วยกรรมของเขาสมมติว่าคนอื่นเขาทำเลวเนี่ยนะเราต้องไปรับผลบาปแทนเขาไหม นะเว้นแต่ว่าระบบตัวบทกฎหมายในสมัยใหม่เนี่ยนะอาจจะเชื่อมโยงกันต่อไปแต่ถ้าโดยหลักกรรมสกตาจริงๆไม่เกี่ยวกันเลยทุกคนเขาก็มาด้วยกรรมของเขาเขาก็จะไปด้วยกรรมของเขาทุกคนก็เสวยผลแห่งสุขและทุกข์เท่ากัน คือมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะเห็นว่าสัตว์นี่มีกรรมเป็นของของตนจริงๆถึงคนอื่นก็ไม่รู้จะช่วยเขาได้ยังไงมีคนไข้อยู่คนหนึ่งเข้าไปที่วัด คนป่วย เป็นโรคจิตด้วย แล้วก็เป็นขี้กลากเกือบทั้งตัวด้วยเนี่ยนะคันกระยิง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 แล้วก็เป็นโรคจิตมีปัญหาตลอด ให้ยามันก็ไม่ทาให้อะไรมันก็มันคันแล้วมันก็ร้องโอดโอยครวญครางแล้วมันก็เดือดร้อนเนี่ยนะ คนหวังดีก็มียาก็มีแต่ช่วยอะไรไม่ได้ ก็นั่นแหละบอกโอ้ยสัตว์นี่มีกรรมเป็นของของตนจริงๆเคยเห็นสุนัขขี้เรือนไหม เคยนั่นแหละ วัดมีเยอะมากมายใช่ไหมพวกสุนัขขี้เรือนเนี่ยถามมันทำไงเอา นั่นแหละเพราะสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนจริงๆนะสรรพสัตว์ทั้งหลายมาด้วยกรรมของตนมันทุกคนเนี่ยอยู่ด้วยกรรมของตนเสวยผลบุญผลบาปแห่งตนมัน เมื่อเราเองก็เหมือนกันเราก็จะรับผิดชอบตัวเรานี่แหละนะเราจะรับ ผิดหมายความว่าผลแห่งความชั่วทั้งหลายที่เราทำมาความผิดเหล่านั้นตกที่เราแต่เพียงผู้เดียว ถามว่าถ้าเป็นความชอบ สิ่งใดที่เป็นบุญกุศลนั้นเราก็รับชอบแต่เพียงผู้เดียวพันรับผิดรับชอบแต่เพียงผู้เดียวเพราะ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็น ผู้ให้ผลมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยใครจะทำกรรมอะไรไว้ดีหรือชั่วบุญหรือบาปกุศลหรืออกุศลก็เสวยผลของกรรมตามไปก็รับผิดชอบตัวเองไป ทุกคนจริงๆในสังสารวัฏเนี่ยนะมันรับผิดชอบตัวเองโดยจริงๆแต่คำพูดนี้ไม่ได้ปฏิเสธกัลยาณมิตรและไม่ได้ตำหนิปาปมิตรนะ ก็คือแยกให้ว่าทุกคนเนี่ยนะก็กรรมของตัวนี่แหละที่ไปเลือกคบปาปมิตรแต่ก็บุญของตัวนั่นแหละที่ไปเลือกคบกัลยาณมิตรเป็นต้นเพราะฉะนั้นทุกคนมีกรรมเป็นของของตนถ้าเขาคบปาปมิตรเขาก็เลวร้ายตามสมควรแก่การคบปาปมิตรถ้าเขาคบกัลยาณมิตรเขาก็ประสบความเจริญแต่ต่อการที่เขาคบกัลยาณมิตรก็สิ่งที่เขาทำคำที่เขาพูดคนที่เขาเกี่ยวข้องเขาจะได้รับวิบากสมควรแก่ฐานะของเขาเขารับผิดชอบตัวเขาเองว่างั้นสรุปแปลง่ายๆว่าทุกคนรับผิดชอบตัวเองเกิดมาลำพังตัวรับผิดชอบตัวไปเกี่ยวข้องกับสังคมสิ่งแวดล้อมแบบไหนตัวเองก็เป็นผู้ที่รับผิดชอบตัวเองอยู่เสมอถ้าทุกคนรับผิดชอบตัวเองอย่างนี้แล้ว เราจะไปป่วยกับเขาทำไม คือบางคนเนี่ยนะ มันเป็นคนที่เหมือนกับมีความรู้สึกว่ารับผิดชอบโลกทั้งโลกโดยที่โลกทั้งโลกเขาไม่อยากให้ตัวมารับผิดชอบเขาเลยไงนะ ก็เลยกลายเป็น ตัวเองเนี่ยเดือดร้อนนั้นคนที่มีกรรมสกตาพิจารณาสัตว์มีกรรมเป็นของของตนเนี่ยนะ เขาจะมีความรู้จังหวะรู้เวลารู้ความเหมาะสมเนี่ยนะช่วยในเวลาที่สมควรจะช่วยพระพุทธเจ้าเนี่ยอย่างพระองค์ความที่พระองค์บำเพ็ญบารมีทั้ง10มาจนเต็มเนี่ยพระองค์จึงรู้ พระพุทธเจ้าจึงเป็นกาละวาทีบุคคลเนี่ยนะเรียกว่าพระองค์นี่รู้สัพพุริสธรรม7ใช่ไหม เรียกว่าอัตถัญญูธัมมัญญูเนี่ยนะรู้เหตุรู้ผลอัตตัญญูเนี่ยนะรู้ตนแล้วก็มัตตัญญูรู้ประมาณ รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้กาลเรียกกาละชุมชน ชุมชนก็เรียกปริสันยู แล้วก็รู้ความแตกต่างของบุคคลด้วย บุคคลทั้งหลายเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร เพราะอุเบกขาที่ถูกต้องนั้นเป็นอุเบกขาที่รู้เหตุรู้ผลนะรู้ตนรู้ประมาณรู้การรู้ชุมชนเนี่ยนะด้วยปัญญาทั้งนั้นเลยฉะนั้นชีวิตของผู้ที่ดำรงอยู่ด้วยอุเบกขาในที่นี้คือดำรงอยู่ด้วยปัญญาอย่าลืมว่าคนพิการทางปัญญาก็เฉยเหมือนกันนะ คนที่พิการทางปัญญาก็เฉยแต่เฉยแบบนั้นไม่เป็นบารมี เนี่ยนะเฉยแบบนั้นไม่เป็นบารมีเฉยที่เป็นบารมีก็คือเฉยด้วยปัญญาเฉยที่รู้องค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยนะแต่คำว่าเฉยในที่นี้เฉยแล้วก็ อยู่เฉยๆใช่ไหม ไม่ใช่อุเบกขาตัวนี้หมายความว่าแล้วก็ในที่สุดก็น้อมไปเพื่อจะให้ทานรักษาศีลเจริญเนกขัมมะคือบารมีจะหมุนรอบตัวเองอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะหมุนรอบตัวเองเมื่อมีอุเบกขาอย่างนี้ทำไงก็น้อมไปให้ทานรักษาศีลเจริญเขาบอกว่าอุเบกขาในสัตว์และสังขารแต่ไม่เคยพอในกุศล อย่าลืมว่าคุณธรรมของพระโพธิสัตว์เนี่ยพระองค์บอกว่าเหตุปัจจัยสองอย่างที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าคือไม่สันโดษในกุศลบอกพอแล้วกุศลเอ้ยพอแล้วแค่นี้ก็พอแล้วใจของเราเป็นบุญแค่นี้ก็พอแล้วไม่มีพันไม่สันโดษในกุศลคุณงามความดีที่ไม่สันโดษในคุณธรรมเลย อันที่สองไม่เคยทิ้งความเพียรที่จะให้ได้รับคุณธรรมเหล่านั้นไม่ทิ้งความเพียรที่จะเพิ่มพูนด้วยคุณธรรมเหล่านั้น บารมีทุกข้อเนี่ยนะเกิดจากกรุณาทั้งหมด เกิดจากกรุณาที่เป็นความฉลาดของผู้มีปัญญา คนที่มีใจกรุณาและฉลาดด้วยออกมาผลออกมาจะเป็นยังไง สงสารคนอื่นจับใจแล้วฉลาดอ่ะ สงสารจับใจแต่โง่อันนี้ก็เดือดร้อนนะไม่เชื่อก็บอกปวดท้องมากเดี๋ยวจะผ่าให้ ถ้างั้นก็เดือดร้อนแน่เนี่ยนะไม่ฉลาดเลยนะบอกปวดหัวมากเดี๋ยวจะผ่าหัวดูที่มีอะไรมีแมลงเข้าไปชอนชัยข้างในหรือเปล่าเดี๋ยวจะเอาออกให้ เพราะคนโง่เขามีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งครับหมู่บ้านของคนโง่ โง่ถึงขนาดที่เรียกว่า แมลงวันมาตอมที่ศีรษะใช่ไหมเลยเอามีดฆ่าแมลงวัน ผ่าหน้าผากเลยนะผ่าหน้าผากพ่อด้วยนะจะฆ่าแมลงวันเนี่ยนะ มันบารมีนั้นเกิดจากกรุณาที่เป็นไปด้วยความฉลาดเนี่ยนะเต็มไปด้วยความฉลาดเต็มไปด้วยสติปัญญามองประโยชน์ออกว่าจะช่วยเหลือเกื้อกูลต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายได้อย่างไรจริงอยู่ทานเป็นต้นคือทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาเนี่ยกำหนดด้วยความเป็นผู้ฉลาดในอุบายแห่งกรุณากรุณาคือเจ้าของโครงการทั้งหมดนี้อยู่ที่กรุณาแล้วก็ปัญญาก็เป็นเหมือนกับคนรับใช้ที่ซื่อสัตย์มาก ปัญญานี่เกรงใจกรุณากรุณาเป็นเจ้าของช่วยเขาหน่อยปัญญาบอกช่วยเขาได้ยังไงไปคิด ต้องให้ทานนะจึงจะช่วยเขาได้ กรุณาบอกไม่อยากช่วยให้เขาพ้นทุกข์ปัญญาก็บอกเลยต้องทาน ปัญญาบอกนี่ตอนนี้ต้องศีลนะต้องเนกขัมมะต้องปัญญาต้องวิริยะต้องขันติต้องสัจจะต้องอุเบกขาเนี่ยนะเขารู้เวลาไหนที่จะต้องเจริญคุณธรรมอะไรนั่นนะด้วยอนุภาพของกรุณา แต่ถ้าตั้งคำถามว่าแล้วกรุณามันเกิดจากอะไร จริงๆแล้วเกิดจากเมตตา ผู้ที่มีกรุณาจริงเนี่ยคือผู้ที่มีเมตตาทำอย่างไรสัตว์ทั้งหลายจะได้รับประโยชน์และความสุขที่อื่นนี่บอกว่าเลยว่าบารมีทั้งหมดเกิดจากเมตตา ถ้าไม่มีเมตตาน้อมนำประโยชน์ถ้าไม่มีเมตตาต้องการให้สัตว์ได้รับประโยชน์จะรู้ไหมว่าสัตว์กำลังได้รับความทุกข์อยู่ เนื่องจากเขารู้ว่าผลประโยชน์ที่สัตว์ควรได้รับคืออะไร เขาจึงรู้เมื่อสัตว์ไม่ได้รับผลประโยชน์เหล่านั้นก็คือเขากำลังเสวยทุกข์อยู่นะทำยังไงเขาจะได้พ้นจากความทุกข์แล้วรับประโยชน์สูงสุดเหล่านั้นเท่าที่จะได้นั้นด้วยเมตตาน้อมนำประโยชน์สุขคือมรรคผลนิพพานเข้าไปให้แต่เขาไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพานเพราะเขากำลังเดือดร้อนอยู่ควรแล้วที่จะกรุณาเขาช่วยให้เขาออกจากกองทุกข์แล้วประสบแต่ความสุขและความเจริญเนี่ยนะ อันนี้คุณธรรมเหล่านี้เป็นไปในสันดานของพระโพธิสัตว์นะ ตรงนี้เพราะมากเลยนะสันดานไม่ได้เลวอย่างเดียวใช่ไหมจริงๆเนี่ยศัพท์ดีๆทั้งนั้นเลยนะบางเรื่องเนี่ยอย่างคำว่าสันดานเนี่ย สันดานแปลว่าสันตตินั่นแหละมันสืบเนื่องคุณธรรมเหล่านี้ที่ไหลไปสืบเนื่องในจิตใจเรียกว่าสันตานะก็คือสันตติที่มันไหลสืบเนื่องเป็นไปอย่างยืดยาวเนี่ยนะ นั้นคุณธรรมเหล่านี้ที่ไหลไปอย่างสืบเนื่องยืดยาวด้วยอำนาจของกรุณาปัญญาที่จัดแจงรู้เลยว่าขณะนี้ควรจะให้ทานขณะนี้ศีลขณะนี้เนกขัมมะขณะนี้ปัญญาขณะนี้วิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาและอุเบกขากรุณาก็พยายามเจริญไปอย่างนั้นอ่ะกรุณาก็ทำให้ปัญญานี่ทำกิจมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะกรุณาก็ยิ่งใหญ่มากขึ้นปัญญาก็ทำงานมากขึ้นน่าเหนื่อยนะ ทำไมไม่เหนื่อย คำว่าเหนื่อยนี่เป็นชื่อของคนที่ขาดปัญญาหรือขาดกรุณาคนที่มีกรุณามีปัญญาจริงๆเนี่ยปัญญานี่ถือว่าเป็นกำลังอย่างหนึ่งคนที่มีปัญญาเขารู้ไหมว่าจะสร้างศรัทธาได้อย่างไร คนที่มีปัญญารู้ไหมว่าจะสร้างวิริยะสร้างสติสร้างสมาธิ ได้อย่างไรและเพิ่มพูนคุณภาพของปัญญาได้อย่างไรความเหน็ดเหนื่อยเนี่ยนะเกิดจากเราไม่มีกำลังทั้ง5ประการ เชื่อได้เลยว่าท้อใจเมื่อไหร่เบื่อหน่ายเมื่อไหร่นะ ไม่เต็มอกเต็มใจในการเจริญกุศลเมื่อไหร่ขณะนั้นใจไม่มีกำลังเลย ดูว่าขาดศรัทธาเมื่อไหร่ก็กระปลกกระเปรี้ยเห็นพระไตรปิฎกก็เปิดไม่ได้นะ โตโตเนี่ยนะ หนาหนาเนี่ยนะครับมันหมดแรงแล้วไม่มีแรงที่จะเปิดคัมภีร์แล้วว่างั้นเถอะ มันก็ขาดศรัทธาก็ไม่มีแรงขาดความเพียรก็ไม่มีแรงขาดสติก็ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงท้อไปหมดฟุ้งซ่านนี่ก็เรียกว่าขาดกำลังใจแล้วก็ทั้งโง่ด้วยก็ไปกันใหญ่เลยกันนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องยังไงก็ได้นะให้มงคล38กันละกันตอนนี้เราได้รู้จักพระพุทธเจ้าผู้ที่เป็นมงคลเหมือนกันแต่ผู้ที่เป็นมงคลเพราะว่าพระพุทธเจ้าคือบุคคลที่สร้างประโยชน์และความสุขให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายถ้าเรารู้จัก ลักขณาทิจตุกะลักษณะรสปัจจุปฐานปทัฏฐานแห่งบารมีที่เป็นปุพพจริยาคุณคุณธรรมที่พระองค์ได้เจริญตลอดระยะเวลา4อสงไขยแสนกัปด้วยความเหน็ดเหนื่อยยากลำบากแลกด้วยร่างกายเลือดเนื้อและชีวิตทนทุกข์ทรมานตลอดกัปเป็นอเนกก็เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายเราก็จะมอบความไว้วางใจให้แก่พระองค์ทุกประการว่าพระองค์ช่วยเราได้ที่เขาเรียกว่าโลกนายกพระผู้นำโลกเนี่ยนำโลกออกจากไหนพระองค์นำออกจากอบายทุคติวินิบาตนรกนำออกจากสังสารทุกข์นำออกจากวัฏทุกข์จัดแจงเราเข้าหาแต่ประโยชน์และความสุขเราก็จะปล่อยกายปล่อยใจให้พระองค์ได้นำอย่างเต็มที่ไม่งั้นก็หวาดระแวงเพราะถ้าหวาดระแวงพระพุทธเจ้าเมื่อไหร่ก็เชื่อว่าหวาดระแวงในพระธรรมหวาดระแวงในพระสงฆ์ถ้าหวาดระแวงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็หวาดระแวงในสิกขา ในข้อปฏิบัติถ้าหวาดระแวงในสิกขาเมื่อไหร่ก็หวาดระแวงในปฏิสันถานหวาดระแวงในสมาธิหวาดระแวงในคุณงามความดีหนักๆเข้าก็เลย บอกระแวงทุกเรื่องไม่ระแวงแต่ใจตัวเองนั่นแหละไม่ระแวงแต่ใจที่ระแวงเนี่ยมันน่าระแวงขนาดไหน บางคนบอกโอ้ยเบื่อเหลือเกินแต่ไม่เคยเบื่อไอ้ความคิดตัวนั้นเมื่อใดที่เบื่อความคิดตัวนั้นได้ก็เบื่อจากวัฏฏะได้จริงเมื่อใดที่ระแวงแม้กระทั่งความคิดที่น่าหวาดระแวงเนี่ยนะ ไอ้ความคิดอันนั้นเนี่ยน่าระแวงที่สุดว่าทำไมจึงต้องระแวงในพระรัตนตรัยถ้าว่าเราหวาดระแวงหรือสงสัยในคุณพระรัตนตรัยเมื่อไหร่ ให้รู้เถอะว่าเรารู้จักคุณของพระองค์น้อยไปเนี่ยนะหลายคนที่ปฏิบัติแล้วไม่เจริญงอกงามในพระศาสนาตอบตรงๆได้เลยว่าเขาไม่รู้จักพระพุทธเจ้า เพราะผู้ใดที่รู้จักพระพุทธคุณอย่างแท้จริงที่เขาจะไม่ปฏิบัติตามคำสอนเป็นไปไม่ได้ เนี่ยนะเพราะเขารู้ว่าในโลกนี้จะมีใครหวังดีต่อเขาจริงๆเท่ากับพระพุทธเจ้าแล้วปฏิบัติตามผู้ใดที่จะได้รับประโยชน์สูงสุดเท่ากับปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าไม่มีอีกแล้วเนี่ยนะ อย่างคนที่จะพูดแบบชาวโลกหน่อยนะคนที่ทำงานเพื่อรับค่าจ้างเนี่ยนะก็บอกว่าถ้าทำงานรับค่าจ้างที่มันดีที่สุดสูงที่สุดมีใครขี้เกียจบ้างไหม ที่จะทำอย่างนั้นนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะประโยชน์สูงสุดขนาดนี้อีกแล้วเนี่ยนะพระพุทธเจ้าเป็นเจ้านายที่ประเสริฐสูงสุดจริงๆอ่ะนะเราก็เลยสวดกันเมื่อกี้ใช่ไหมข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้าขอให้ได้เป็นทาสของพระพุทธเจ้าจริงๆกันทุกคน